ค่ะคุณลูกค้าค่ะตอนนี้จอมพาคุณลูกค้าเข้ามาดูสีสันอีกแปลงหนึ่งของที่ดินบ้านสวนคลอง14รังสิตนครนายกของเราค่ะคุณลูกค้า ตอนนี้จอมยังอยู่ที่โซนแปลงเล็กของที่ดินบ้านสวนคลอง14รังสิตนครนายกค่ะคุณลูกค้านะคะโซนแปลงเล็กของเราเริ่มที่ 51 ตารางวากระทั่งถึง 204 ตารางวา ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 8,900 บาทต่อตารางวากระทั่งถึง 9,900 บาทต่อตารางวาคุณลูกค้าค่ะที่ดินโซนบ้านสวนคลอง14ของเราโซนแปลงเล็กของเราตอนนี้ต้องเรียกว่ามีชีวิตชีวา มีสีสัน มีความสวยงามขึ้นทุกวันค่ะคุณลูกค้าค่ะเนื่องจากว่าคุณลูกค้าที่ได้ซื้อไปแล้ว บางแปลงก็ซื้อสด บางแปลงก็ซื้อผ่อน ตอนนี้เริ่มเข้ามาพัฒนาที่ดิน เริ่มเข้ามาปลูกสร้างบ้านอย่างบ้านหลังนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะ ตรงนี้คุณลูกค้าท่านซื้อสดโอนกันแล้ว แต่ว่าเจ้าของท่านมาลงเป็นบ้านน็อกดาวน์ไว้นะคะก็เอาไว้เข้ามาปิกนิกตอนช่วงสงกรานต์ค่ะคุณลูกค้าค่ะตอนนี้ก็จะใกล้สงกรานต์ละตอนนี้จอมแต่งตัวมารับสงกรานต์ค่ะคุณลูกค้าค่ะนะคะ ส่วนตรงข้ามกันค่ะคุณลูกค้า ตรงข้ามกันก็เป็นแปลงที่ดินขนาดเล็ก 51 ตารางวา แปลงนี้คุณลูกค้าท่านผ่อนอยู่ แต่ว่าก็มาล้อมรั้วปลูกบ้านเดี๋ยวก็จะลงบ้านน็อกดาวน์แล้วค่ะคุณลูกค้า ของเราดีงามเงื่อนไขง่าย คุณลูกค้าสามารถสดได้ผ่อนได้ คุณลูกค้าท่านไหนที่หาที่ดินแนวบ้านสวน แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพค่ะคุณลูกค้า จอมแนะนำที่ดินบ้านสวนคลอง14รังสิตนครนายกค่ะคุณลูกค้า ซื้อเอาไว้ทำเป็นบ้านสวน ซื้อไว้เป็นบ้านพักอาศัยในยามเกษียณ ซื้อไว้เป็นทรัพย์มรดกให้ลูกให้หลาน ซื้อเอาไว้เป็นเก็งกำไรได้หมดค่ะคุณลูกค้าขาเนาะ นี่ค่ะคุณลูกค้าตอนนี้ต้องเรียกว่ามีความพร้อมมาก เพราะว่าหน้าแปลงทางเข้าตอนนี้ก็มีประปามาลงแล้ว ไฟฟ้าก็ดึงไม่ไกล เพราะฉะนั้นบ้านสวนคลอง14รังสิตนครนายกของเรา มีความเจริญขึ้นทุกวัน มีชีวิตชีวา มีสีสัน เข้ามากี่ครั้งก็หลงรักเพิ่มขึ้นทุกวัน ถนนหน้าแปลงค่ะคุณลูกค้าค่ะ ถนนหน้าแปลงกว้างมากเป็นทางสาธารณะณตอนนี้ค่ะคุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้าท่านไหนที่อยากหาที่ดินเอาไว้เป็นทำบ้านสวนสักแปลงหนึ่งนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็หากยังไม่พร้อมซื้อสดไม่เป็นไรของเราคุยกันได้ทุกเงื่อนไข สดได้ผ่อนได้ค่ะคุณลูกค้าค่ะนะคะ บ้านสวนคลอง14รังสิตนครนายก มีสีสันมีชีวิตชีวาสวยงามขึ้นทุกวันมีความพร้อมขึ้นเรื่อยๆนะคะคุณลูกค้า คุณลูกค้าสามารถนัดหมายเข้าดูแปลงที่ดินณจอมมาสบายใจ 062-157-4449 ขอบคุณมากคุณลูกค้าที่รักค่ะแต่งตัวมารับสงกรานต์